สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ AJ รุ่น IN001B เชื่อว่าหลายๆ คนพอได้ยินยี่ห้อ AJ จะต้องนึกถึงเครื่องเสียง DVD จะบอกว่าตอนนี้ AJ พระเอกตัวจริง เขามีสินค้าหลากหลาย รวมถึงเครื่องครัวของยี่ห้อ AJ ก็น่าใช้ไม่แพ้กัน ซื้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้า AJ แถมฟรีหม้อสแตนเลสพร้อมฝาแก้วด้วยนะ และก็มีคู่มือการใช้งาน ด้านในก็จะบอกรายละเอียดของสินค้าและวิธีการใช้งาน มีใบรับประกันสินค้าแนบมาด้วย อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขการรับประกัน มาดูด้านหลังของเตาแม่เหล็กไฟฟ้ากันค่ะ โมเดล IN001B มีพัดลมเพื่อระบายความร้อนตลอดการใช้งาน AJ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า สีดำหน้าเพลททำจากเซรามิก คุณภาพดี ทำความสะอาดง่าย ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง มั่นใจได้เลยว่าใช้งานได้ยาวนาน มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน มีให้เลือกถึง 7 รูปแบบ เรียกได้ว่าตอบสนองการประกอบอาหารของทุกครัวเรือนเลยทีเดียว แผงควบคุมการทำงานแบบปุ่มรูปภาพทำให้ใช้งานง่าย มั่นใจในความปลอดภัยได้เลย เพราะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ควบคุมการทำงานด้วยไมโครคอมพิวเตอร์ มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ เริ่มจากเสียบปลั๊กนำหม้อที่เราใส่น้ำแล้ววางบนเตาได้เลย กดตรงนี้เพื่อเปิดเครื่อง เลือกฟังก์ชันที่เราต้องการ มาดูฟังก์ชัน Hot Pot กันก่อนค่ะ หน้าจอแสดงผลอยู่ที่ 1,600 ฟังก์ชัน Hot Pot สามารถกดเพิ่มและลดอุณหภูมิได้ มีให้เลือกถึง 8 ระดับ ลดอุณหภูมิได้ต่ำสุดอยู่ที่ 200 องศาเซลเซียส และเลือกกำลังไฟได้สูงสุดที่ 2,200 วัตต์ ฟังก์ชันที่ 2 คือ Fry ก็จะเป็นอาหารเมนูทอด กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 270 มีอุณหภูมิให้เลือกถึง 8 ระดับ ลดอุณหภูมิได้ต่ำสุดอยู่ที่ 80 องศาเซลเซียส ฟังก์ชันบาร์บีคิวหน้าจอแสดงผลอยู่ที่ 220 สามารถกดลดอุณหภูมิได้ต่ำสุดอยู่ที่ 80 องศาเซลเซียส และกดเพิ่มอุณหภูมิได้สูงสุดที่ 270 กดที่ปุ่มนี้เพื่อตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าและพลังงาน หน้าจอจะแสดงปริมาณการใช้พลังงานหลังจากที่เราเปิดเตาไฟฟ้าขึ้นมา P 0.08 หมายถึง 0.08 กิโลวัตต์ชั่วโมง กดอีกหนึ่งครั้ง หน้าจอจะแสดงแรงดันไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้าปกติสามารถเป็นได้ตั้งแต่ 220 ถึง 240 มาดูฟังก์ชันซุปกันบ้าง กำลังไฟถูกตั้งค่าอัตโนมัติอยู่ที่ 1,900 วัตต์ เป็นความร้อนคงที่ กดเพิ่มหรือลดไม่ได้ หากต้องการลดกำลังไฟให้กดปุ่ม Off แล้วกดปุ่มอีกครั้งเพื่อเปิดเครื่อง เลือกฟังก์ชัน Fry หรือ Hot Pot ก็จะสามารถกดลดอุณหภูมิตามที่เราต้องการได้ การทำงานของเครื่องสามารถหยุดได้ทุกเวลาโดยกดปุ่มเปิดปิด เมื่อทำอาหารเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Off ตรงนี้ได้เลย ฟังก์ชันต่อไปคือต้มน้ำ กำลังไฟถูกตั้งค่าอยู่ที่ 2,200 วัตต์ เป็นความร้อนคงที่กดเพิ่มหรือลดไม่ได้ เรามาลองต้มไข่ไก่กันดูค่ะ นำหม้อที่ใส่น้ำแล้ววางลงบนเตา จากนั้นกดปุ่ม On เพื่อเปิดเครื่อง แล้วกดที่ฟังก์ชันต้มน้ำ เมื่อต้มจนน้ำเดือดแล้ว เราต้องการใช้กำลังไฟที่น้อยลง มาเลือกใช้ฟังก์ชันทอดได้ค่ะ ส่วนตัวต้องการไข่ที่สุก เพราะทานแบบเป็นยางมะตูมแล้วจะปวดท้อง ก็จะกดลดอุณหภูมิลงมาให้อยู่ที่ 100 จากนั้นเติมเกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะ นำไข่ไก่ใส่ลงไปในหม้อได้เลย ปิดฝาหม้อแล้วกดที่ฟังก์ชันตั้งเวลา หน้าจอจะแสดงอยู่ที่ 10 นาที กดลดลงมาให้อยู่ที่ 6 นาที เตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ AJ มีระบบป้องกันความปลอดภัย ตัดไฟอัตโนมัติเมื่อไม่มีภาชนะวางบนเตา และหยุดทำงานหากไม่มีการกดใช้งานภายใน 2 ชั่วโมง มั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลย ไม่มีเปลวไฟและควันตลอดการใช้งาน เมื่อครบกำหนดเวลาที่เราได้ตั้งค่าไว้ อุปกรณ์จะกลับมาที่โหมด standby ทันที ถอดปลั๊กหลังใช้งานเสร็จ ตักไข่ใส่ลงในชามที่เราใส่น้ำเตรียมไว้ มาดูไข่ต้มที่เราต้มด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ AJ กันค่ะ ถ้าใครต้องการไข่ที่เป็นยางมะตูม ให้ลดกำลังไฟและจำนวนนาทีลง ซื้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้าของ AJ แถมฟรีหม้อสแตนเลสพร้อมฝาแก้ว ทำอาหารได้หลากหลายเมนูในราคาแค่หลักร้อย บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ สนใจสั่งซื้อ คลิกได้ที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้ภาพได้เลย เครื่องครัว AJ ครบครันคุ้มค่า confirm ค่ะ